ค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่คุณอาเข้าโรงพยาบาล 28 สิงหานะคะ จนถึงวันที่ 13 กันยา พี่ก็เข้าไปหาคุณอาทุกวัน ยกเว้นวันที่ก่อนที่จะเสียอะ คือคุณหมองดเยี่ยม พี่ก็เลยไม่ได้เข้าไปค่ะ
ค่ะคุณอาพูดคุยยังไงบ้างคะแบบ
เป็นยังไงบ้าง
ช่วงแรกๆก็รู้สึกตัวดีลูก แต่ช่วงหลังๆหรือกลางๆเนี่ยคุณอาเริ่มมีเชื้อที่ปอดค่ะ ติดเชื้อที่ปอด
ติดเชื้อเพิ่มเหรอคะ
เพิ่มค่ะ แล้วก็เริ่มเป็นฝ้าที่ปอด
ค่ะ
ค่ะพี่พิมพ์แบบ มีได้คุยกับคุณหมออะไรเงี้ยแบบ
ได้พูดคุยอะไรบ้างคะ
ตระเตรียมอะไรไว้ก่อนไหมคะก่อน
คุณหมอเขาก็แนะนำนะลูกว่าคือคุณอาคือวัยก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็คุณอาก็รักษามาหลายปีแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ พี่ก็ ยังไงอะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ด้วยวัย 94 ปี แรงคุณอา ก็ไม่ไหว
อืม
อืม
คุณอาเป็นห่วงพี่พิมพ์อะไรไหมคะได้มีการพูดคุยกัน
ช่วงหลังๆเนี่ยคือคุณอา มีการใส่ท่อลูก
อืม
ซึ่งพูด
ไม่ได
ไม่ได้
ไม่ค่อยได้
้อา
อืม
ก็จะใช้แค่มือแล้วก็จะพูดพี่ก็บอกว่าอย่าพยายามพูดเพราะจะเจ็บ ก็ไม่ได้อะไรกันแต่ก็เข้าไปทุกวันไปเจอหน้าทุกวัน
ได้บอกกัน
อืมได้บอกร่ำลาอะไรกันไหมคะ
ได้บอกอะไรกับคุณอาเป็นครั้งสุดท้ายไหม
ก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ค่ะไม่ต้องห่วงแล้วก็พ่อจะได้ไม่ต้องเจ็บอย่าพูดอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ต้องห่วงทุกอย่างไม่มีอะไรให้พ่อห่วง ค่ะ
แล้วถ้าว่าอาหลองแกแบบอยากไปกองอะไรเงี้ย
อืม
อยากไปอยากทำงาน
แกแบบชอบละคร
ชอบละครชอบทำงาน
อยากทำงานตลอด
ชอบมากค่ะเป็นชีวิตจิตใจเลย
ตลอด
อืม
พี่พิมพ์บอกอาหลองยังไงไหมคะว่าหายแล้วเดี๋ยวค่อยไปหรือว่ายังไง
อืม
ก็บอกว่าให้แข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวที่กองไปทานข้าวที่กองกับป๋าอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือๆๆ
ก็ยิ้มก็มีความสุขแล้ว
อืม
แกจะดูสดใสตลอดเวลาแม้ว่าแกจะป่วยใช่ไหมคะ
ช่วงแรกดีขึ้นเยอะนะลูกดีขึ้นเยอะแต่มีช่วงหลังซึ่งอาจจะเป็นเพราะอากาศหรืออะไรไม่รู้ลูกด้วยวัยด้วย
ค่ะ
ค่ะ
แต่เร็วมากนะ
อืมเห็นไหม
เร็วค่ะ
ค่ะ
เร็วมากเร็วมากเพราะว่า ล่าสุด คุณพิมพ์ไป24ผมไปเยี่ยม25แล้ว
28เข้า
28เข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ
อืมๆ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะป๋าในระหว่างที่เราดูแลอาหลองมาตลอด
โอ้ ใจหายเหมือนกันลูก ก็มีความรู้สึกว่า เราได้เสียคนที่ ก็ ป๋าก็รักมากนะ
อืม
คนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
แบบ
รักมาก
ป๋า
อยากทำอะไรให้
อา
อยากดูแล
อาหลองไหมคะแบบที่ที่คิดได้
ก็
กับครอบครัวกับอะไร
ตอนนี้
ทำสิ่งที่ดีที่สุดนะลูก
อืม
ก็จะทำให้ดีที่สุด
อืม
สุดท้ายก็ ก็ ไปรับอาส่งอา
อืม
ส่งให้ดีที่สุดลูก
ตอนที่ไปรับอาป๋ามีพูดอะไรกับอาในใจไหม
ได้สั่ง อะไรไหมคะ
ก็ได้อธิษฐานแล้วนะลูกนะก็บอกว่า คุณอาเดินทางเลย
อืม
แล้วก็ ขอให้ไป สู่สิ่งที่ดีๆที่อาตั้งใจไว้
อืม
นะครับก็ ประมาณนี้
อืม
แล้วก็เชิญขึ้นรถจากโรงพยาบาลแล้วก็มาที่วัดมงกุฎ
อืม อืม
ครับ
ที่ผ่านมาอาได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นมีบุญคุณมีการสอนมีการ
ได้
ฝากอะไรไว้ไหมคะป๋าคะ
คำสอนต่างๆ
โอ้มากมายลูก
ค่ะ
มากมาย
อืม
ตั้งแต่เข้าวงการก็ ป๋าเข้าวงการได้ก็เพราะคุณอา
อืม
ครับคุณอาก็คือครู ที่สอน การแสดงแล้วก็ มาสอนให้กำกับ
อืม
แล้วก็ สอนหลายๆอย่างเกี่ยวกับสูตรของทำละครแล้วก็ผลิตละคร ครับ
อืมอืม
พิมคะในฐานะคู่ชีวิต
อืม
อยากจะบอกอะไรไหมคะในฐานะคู่ชีวิตของอาหลองคนรักอาหลองเยอะมากแล้วอาหลองก็แบบ
เออ
ก็ คุณอาไปสบายแล้วนะคะแล้วก็ อยากให้คุณอาหลับให้สบายไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น แล้วก็กราบขอบพระคุณกำลังใจของทุกท่านเลยที่ส่งมาให้
อืม
ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อืม
อยากบอกอะไรอาหลองไหมคะ
อืม
อยากบอกอะไร
บอกตลอดค่ะแล้วก็คุยบอกว่าสิ่งที่สำคัญอะคุณอาจะห่วงพี่เพราะพี่อยู่คนเดียว
อืม
ก็บอกพ่อบอกว่าพ่อไม่ต้องห่วงพิมพ์นะ หลับให้สบายพ่อไม่ต้องเจ็บแล้วไม่ต้องทรมานแล้ว
อืม
อืม
ยังมีโปรเจกต์อะไรที่
ป๋าอยากจะสานต่อหรือว่าอยากทำงาน
จะสานต่อไหมคะ
ทางละครทางอะไร
สานต่อเราก็ยังมีละครที่ยื่นกับช่อง7อยู่ นะครับแล้วก็ ล่าสุดคุณอาก็ได้ทำคลิป สวัสดีไปทางช่องด้วย
อืม
นะครับก็ไม่ได้ว่างเลยจริงๆแล้วคุณอาไม่ได้ว่างนะครับ
อืม
ยังทำงานตลอด
ที่ผ่านมาใช่ครับพักอยู่บ้านจริงแต่ว่าก็แนะนำบท
ค่ะ อืม
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่า
อืม
ก็พยายามบอกตลอดว่า ป๋าละครต้องเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนี้อย่างนี้ไปอย่างนี้นะ
อืม
ไม่ใช่เราดูนะต้องเป็นประชาชนดู
อืม
อืม
แล้วก็อาทำกับช่อง7มา28ปี
ค่ะ
จะพูดคำนี้ตลอด
อืม
อยู่ช่อง7มา28ปี และผมก็มารับไม้ต่อ
ค่ะ
กับคุณพิมพ์
ค่ะ
ตอนคุณอาไม่สบาย
อืม
อืม
ครับแล้วก็ ภาพถ่ายที่ถ่ายล่าสุดกับคุณอา เรื่องมรกตสีรุ้ง ที่ป่านพวงศ์
ค่ะที่ป่านภูมิ
ค่ะ
ช่วงสาย <laughs>
ก็ยังเดินไปหา
จะ
แกยังเดินไป
ป๋าเดิน
อาบอกว่า ป๋าจะมาดูอา วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะเพราะอาจะพัก
อืม
อืม
หลังจากกลับไปหาหมอ
อืม
ที่วิชัยยุทธ บอกว่าอาจะพัก ผมบอก อาไม่ต้องพักหรอก มาเถอะเข็นมาก็มา
อืม
มาอย่างเดียว ให้อามาเข็นมาก็มา แต่ก็ สุดท้ายก็ ที่เห็นนะครับ
เพราะว่าเป็นจริงๆงานในกองเป็นงานที่
เป็นงานที่แกรัก
คุณอารักมาก
รักมากรักมาก
แม้แต่ป่วยอยู่ก็คิดเรื่องงานตลอดเวลา
รักมาก
ค่ะ
บางทีดูเทปอยู่โทรหาผม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เสียงเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ ป๋า อันนี้ อาคิดว่า
อืม
น่าจะแก้
อืม
ครับ อาก็จะพูดแค่นี้ ครับส่วนจะแก้หรือไม่แก้ อาไม่ว่าแต่ว่าควรจะแก้แต่เราก็แก้ตามที่อาแนะนำทุกเรื่องครับผม
อืม
อืม
ฝากถึงแฟนๆ
ขออนุญาตฝาก
ฝากถึง
แฟนๆที่แสดงความเสียใจแล้วก็
พี่ขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่ส่งมาให้พี่นะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ